กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ พี่น้อง เมื่อวานนี้ก็เจาะเข้านะคะ 49 เนาะ 94 นะคะ มาแค่คู่เดียวนะคะ พี่น้อง วันนี้ขอให้มาสุดซอยนะคะ พอดีแอดมินก็ไม่ได้เอาตัวสรุปมานะคะ แต่ก็ไปย้อนดูคลิปเก่าของแอดมินได้นะคะ สวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พี่น้องจ๋า <coughs> เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้าฮานอยสูตรมัดรวมของวันที่ 3 นะคะ ใครยังไม่ได้แอดไลน์ ID น้องสาวโซ่นะคะ แอดมาได้จ้า พิมพ์คำว่าตัว K นะคะ KHANTONG นะคะ 170507 นะคะฮานอยสูตรมัดรวมของวันที่ 3 เดือน 1 ปี 65 แล้วนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ อะไรที่ไม่ดีนะคะ ทิ้งไว้ให้ที่ปีเก่าเนาะพี่น้องจ๋าปีนี้ก็ขอให้รวยๆนะคะ กันทุกคนเนาะสำหรับชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 4 กับ 0 นะคะสำหรับสายวิ่งก็จะมี 7 1 2 6 นะคะ ส่วนตัวที่แอดมินเจาะนะคะ ตัวที่แอดมินเจาะก็จะมี 9 5 7 3 8 0 7 โอ้ 7 6 พี่น้องก็ลงลืมเอาใหม่นะคะ 9 5 7 6 8 0 7 3 นะคะ 4 9 6 9 2 1 9 0 นะคะ ส่วนชุดกันก็จะมี 3 9 3 0 2 9 5 8 นะคะ กันเบิ้ลให้ไปคู่เดียวนะคะ 44 เนาะชอบ 44 นะคะ เพราะว่าให้เยอะไม่ได้กลัวไม่มานะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะติ๊กให้นะคะ ก็จะเป็น 30 นะคะ 80 93 95 76 67 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ 5 คู่นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า